สองเทคนิคถ้าคุณไม่อยากตกอับแล้วก็รีบมาฟังด่วนเลยค่ะ คุณรู้ไหมว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนะคะ รวมถึงหนังสือของคนประสบความสำเร็จเขาบอกไว้ว่าให้เวลาผมแค่ห้านาที ผมสามารถทำนายอนาคตคุณได้ เขาไม่ได้หมายถึงดูดวงนะคะ แต่เขาสามารถวิเคราะห์ลักษณะของคนคนนี้ว่าจะล้มเหลว หรือว่าสำเร็จได้จากการเป็นของคนคนนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยความลับนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากตกต่ำและไม่อยากตกอับแล้วแล้วก็คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าทำตัวเองให้เหี่ยวเฉาค่ะ คุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานสูงๆ พลังงานสูงในที่นี้ไม่ใช่การปรี๊ดปาดนะคะ หรือโมโหนะ แต่เป็นพลังงานสูงด้านดีค่ะ กระตือรือร้นกระฉับกระเฉง แคล่วคล่องว่องไว มีสภาวะการเป็นผู้นำนะคะ คุณจะอยู่ตรงข้ามกับคนที่ตกต่ำหรือว่าโอ้โหชีวิตกำลังแย่อยู่ เขาจะมีลักษณะเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดคนที่มีชีวิตตกต่ำคือเศร้า เครียด ทุกข์ นั่งห่อตัว เดินตัวงองอ ไม่มีความมั่นใจ พูดเสียงเบาๆ พูดเสียงเครือๆอยู่ในลำคอ ถ้าเกิดคุณอยากตกต่ำ คุณก็จงทำเหมือนเดิมต่อ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนมาเลยนะคะ สิ่งที่สองค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากตกต่ำแล้วก็คุณจะต้องรีบทำแบบนี้เลยนะ คือการอ่านหนังสือของคนประสบความสำเร็จค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม การอ่านหนังสือของคนประสบความสำเร็จเนี้ยจะทำให้คุณมีขวัญกำลังใจ บางหนังสือบางเล่ม บางบทความอาจจะโดนใจคุณในสิ่งที่คุณเป็นพอดี แล้วคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่หูทำไมเขาเจอหนักกว่าเรา แล้วเขาผ่านมันมาได้ คุณจะก้าวข้ามผ่านความตกต่ำความตกอับในชีวิตตอนนี้เลย เพราะคุณจะรู้สึกมีแรงมีกำลังว่าเฮ้ยมีคนที่แย่กว่าเราเว้ยแต่เขาก้าวผ่านไปได้กลับกันค่ะ ถ้าคุณกำลังแย่อยู่ แล้วคุณก็ไม่เอาหนังสือมาอ่าน คุณนั่งฟังคนอื่น ที่คนอื่นบอกว่าเอ้ยฉันก็แย่เหมือนกันฉันก็แย่เหมือนกัน คุณจะยิ่งรู้สึกว่าตกลงฉันจะเจอไม่ได้ทางออก คุณจะมืดแปดด้านไปเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณกำลังทำแบบนั้น หนังสือเล่มเดียว แต่เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าและสามารถพลิกชีวิตคุณได้ คุณต้องเลือกนะ คุณเป็นผู้เลือกเสมอแหละค่ะ และนี่คือสองความลับนะที่จะทำให้คุณยุติความตกต่ำหรือว่าความตกอับในชีวิตคุณค่ะ ครูมีคลิปดีๆสร้างสรรค์ไว้ให้คุณได้มีพลังมีกำลังใจ สามารถไปต่อได้ สามารถสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในชีวิตคุณได้ ปรับใช้ให้เป็นกับชีวิตคุณในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการคอร์สฟรี คุณสามารถขอฟรีได้ที่ แอท ครูซันไรส์ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับคนที่คุณรักกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ